สวัสดีเพื่อนๆชาวปันผลทุกท่านนะครับ มาซื้อหุ้นกันนะครับ หุ้นที่จะซื้อวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว JEPQ นะครับ ตัวที่ผมมีเยอะสุดในพอร์ตตอนนี้นะครับอยู่ที่ 96 เหรียญก็คือซื้อไปแล้ว 96 เหรียญนะครับ ก็จะมาซื้อเพิ่มอีก 500 บาทนะครับ ครับเขาก็เป็นกองทุน ETF นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่หุ้นละ 53.03 ดอลลาร์ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ 1,912 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการจ่ายปันผลของเขานะครับ อัตราผลตอบแทนต่อปีก็อยู่ที่ 9.54% แล้วก็เงินปันผลย้อนหลัง 1 ปีนะครับก็ 5.05 ดอลลาร์ ก็คือรวมทั้งหมดแล้ว หมายถึงว่าทุกเดือนนะครับ 12 เดือนเนี่ยรวมแล้วเข้าใจที่หุ้นละ 5 เหรียญนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นหุ้นที่จ่ายทุกเดือนนะครับ monthly จ่ายรายเดือนครับวัน XD ของเขาก็คือวันที่ 1 นะครับผม เพราะฉะนั้นเราซื้อก่อนวันที่ 1 สิงหานะครับ เราก็จะได้เงินปันผลเดือนสิงหาอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยวันที่ 5 ครับ เดี๋ยวเรากดซื้อกันเลยนะครับ ผมก็จะซื้อที่ 550 นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับ JEPQ เดี๋ยวผมจะไปที่พอร์ตนะครับ แล้วก็จะซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ครับจากเมื่อกี้เรามีอยู่ 90 กว่าเหรียญนะครับของหุ้น JEPQ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 111 เหรียญแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะซื้อวันนี้ก็จะเป็น MAIN ครับผม MAIN ราคาเขาก็ 51.20 เหรียญนะครับ 1,845 บาทต่อหุ้นนะครับ ข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ ก็อัตราผลตอบแทนต่อปีนะครับอยู่ที่ 5.77 นะ ส่วน JEPQ เมื่อกี้คือ 9 นะครับ 9 จุดเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ ตัวนี้ก็จ่ายเป็นรายเดือนนะครับ เขาก็ปันผลเป็นรายเดือนเหมือนกัน วัน XD ของเขาคือวันที่ 8 สิงหานะครับ แล้วเขาก็จะจ่ายปันผลวันที่ 15 สิงหานะครับ กดซื้อเลยนะครับ ผมก็จะซื้อที่ราคา 551 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาข้อมูลไปกรอกในแอปติดตามเงินปันผลนะครับผม ข้อมูลที่ต้องใช้กรอกนะครับ ก็จะมีราคาที่ได้จริงนะครับ คือตัวนี้ แล้วก็จำนวนหุ้นด้านล่างครับ ไปที่แอปได้เลยนะครับ แอปที่ใช้ติดตามเงินปันผลรายเดือนนะครับ ก็จะเป็นแอปสีเขียวมุมขวาล่างนะครับ ชื่อว่า Dividend Tracker นะครับ ครับเข้ามาก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะครับ ส่วนหัวสุดก็จะเป็น passive income goal คือเป้าหมายเราให้เราเซตนะครับ เราตั้งเป้าหมายที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 เหรียญต่อเดือน ได้ 5% ของเป้าหมายแล้วครับ ส่วนที่ 2 จะเป็น monthly income monthly income ก็คือ รายได้ที่เข้ามาแต่ละเดือน ตอนนี้เดือนสิงหานะครับ ผมก็จะได้รับที่ 1.15 แต่ถ้าผมเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ กับหุ้นที่ซื้อวันนี้นะครับ ตัว 1.15 นี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าได้เพิ่มเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมใช้เงินซื้อหุ้นวันนี้ 2 ตัวนะครับ อยู่ที่ 1,100 บาท เดี๋ยวเราไปเพิ่มกันเลยนะครับ เราไปที่เมนู Portfolio ตรงนี้ แล้วก็กดที่ Add Transaction ค้นหาหุ้นที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น JEPQ เสร็จแล้วเราก็กรอกวันที่นะครับผมซื้อวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ number of share นี่คือจำนวนหุ้นนะครับจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราดูมานะครับว่าได้กี่หุ้น ไม่ถึงหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 0.2 นะ ต่อมาก็จะเป็นราคาที่เราซื้อได้นะครับ ที่เราได้ซื้อเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็กด add ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าแดชบอร์ดนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้จากเท่าไหร่นะ 1.14 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1.25 แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะไป add เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ ไปที่เดิม Portfolio Add Transaction ค้นหาหุ้นที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับ ผมซื้อ MAIN นะ อีกตัวหนึ่ง กด add ได้เลย เรียบร้อย แล้วก็ไปดูที่ Dashboard ครับ เมื่อกี้ขึ้นจาก 1.25 นะครับ ก็เป็น 1.32 แล้ว เพราะฉะนั้นเดือนหน้านะครับ ผมก็จะได้รับเงินปันผลนะครับ อยู่ที่ 1.32 ดอลลาร์ครับผม